กรมคุมประพฤติกระทรวงยุติธรรม มีวิสัยทัศน์เป็นมืออาชีพในการป้องกันสังคม โดยการแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำผิดในชุมชน เพื่อคืนคนดีสู่สังคมอย่างยั่งยืน ภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีพันธกิจคือ แก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำผิดในชุมชน ฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดในระบบบังคับบำบัด และติดตามช่วยเหลือภายหลังปล่อยให้กลับตนเป็นพลเมืองดีของสังคม เสริมสร้างการมีส่วนร่วมของครอบครัวชุมชน และภาคีเครือข่ายในการดูแลแก้ไข บำบัด ฟื้นฟูผู้กระทำผิด
ครับ สวัสดีครับ ผมนายยุทธพงษ์ ลานาพร ผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดอุดรธานี ในวันนี้ผมขอแนะนำในส่วนของเรื่องกระทรวงยุติธรรม ในฐานะองค์กรหลักในการพัฒนากระบวนการยุติธรรมและการอำนวยความยุติธรรมแก่ประชาชน รวมทั้งการสร้างความเป็นธรรมและความมั่นคงให้กับสังคม ได้กำหนดยุทธศาสตร์ยุติธรรมทั่วหน้าประชามีส่วนร่วม และมีเป้าประสงค์สังคมสันติธรรมประชาธรรมสันติสุข ขจัดทุกข์ด้วยสันติวิธีโดยกรมคุมประพฤติซึ่งเป็นหน่วยงานในสังกัดกระทรวงยุติธรรม ได้มอบหมายให้สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดอุดรธานีดำเนินการตามยุทธศาสตร์และเป้าประสงค์ที่กระทรวงยุติธรรมกำหนด จึงได้จัดโครงการอบรมเครือข่ายภาคประชาชน อันได้แก่เครือข่ายยุติธรรมชุมชน และอาสาสมัครคุมประพฤติในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีขึ้น เพื่อให้เครือข่ายภาคประชาชนดังกล่าวได้เข้ามามีส่วนร่วมเป็นหุ้นส่วนกับหน่วยงานภาครัฐที่จะอำนวยความยุติธรรมร่วมกันป้องกันสังคมชุมชนให้ปลอดจากอาชญากรรม หรือปัญหายาเสพติดให้โทษรวมทั้งกลไกหลักในการเสริมสร้างกระบวนการยุติธรรมทางเลือก สร้างความสมานฉันท์ของคนในชุมชน เพื่อการเป็นการอยู่ร่วมอย่างปกติสุขและยั่งยืนตลอดไป สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดอุดรธานีจึงขอเชิญชวนประชาชนคนจังหวัดอุดรธานี ซึ่งเป็นเมืองแห่งโอกาสสำหรับทุกคนมาร่วมกันเป็นเครือข่ายภาคประชาชนให้กับสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดอุดรธานี และร่วมเฉลิมฉลองจังหวัดอุดรธานี ครบก่อตั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปีในปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ
โครงการที่กรมคุมประพฤติกระทรวงยุติธรรมได้ปฏิบัติอาทิเช่น โครงการพ่อแม่อาสาเป็นที่ทราบดีอยู่แล้วว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงเล็งเห็นถึงมหันตภัยของปัญหายาเสพติด จึงทรงเป็นผู้นำที่ริเริ่มการแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปลูกพืชทดแทนฝิ่น งานแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำผิด คือการให้ความช่วยเหลือ แนะนำ ปรับปรุง และส่งเสริมให้ผู้ถูกควบคุมความประพฤติ ได้กลับตนเป็นพลเมืองดี โดยไม่หวนกลับไปกระทำผิดซ้ำอีก การทำงานบริการสังคม หรือการทำงานสาธารณประโยชน์ ในความดูแลรับผิดชอบของกรมคุมประพฤติ กระทรวงยุติธรรม นั่นก็คือการที่ศาลหรือพนักงานคุมประพฤติกำหนดให้ผู้กระทำผิดในคดีอาญาต้องทำงานที่เป็นสาธารณประโยชน์ต่อสังคม หรือผู้เสียหาย โดยไม่ได้รับค่าตอบแทน ภายใต้ความยินยอม หรือคำร้องขอทำงานบริการสังคมของผู้กระทำผิดโครงการอาสาสมัครคุมประพฤติกระทรวงยุติธรรม เกิดจากแนวคิดเกี่ยวกับการนำประชาชนและชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการสนับสนุน แก้ไข ฟื้นฟูผู้กระทำผิดในชุมชน อันเป็นการปฏิบัติต่อผู้กระทำผิด ตามแนวทัณฑวิทยาสมัยใหม่ โครงการเครือข่ายยุติธรรมชุมชน กระทรวงยุติธรรม สืบเนื่องมาจากกรมคุมประพฤติกระทรวงยุติธรรม เป็นหน่วยงานหลักที่นำกระบวนทัศน์การมีส่วนร่วม และหุ้นส่วนของประชาชนและชุมชน เข้ามาพัฒนาความยุติธรรมทางสังคมให้เกิดขึ้น อย่างเป็นรูปธรรมตามนโยบายงานอาสาสมัครคุมประพฤติและเครือข่ายยุติธรรมชุมชน โดยพคป.จะมีบทบาทในการประสานงาน เสริมสร้างพลังพัฒนาการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน ในการรักษาสิทธิหน้าที่ เรียนรู้ร่วมกันกับชุมชน ในการกำหนดกติกาข้อตกลง การเฝ้าระวัง ป้องกัน วางแผนชุมชนของตนเอง และร่วมกันดูแลผู้กระทำผิดที่อยู่ในชุมชน ตลอดจนร่วมบริหารจัดการในเรื่องการสมานฉันท์ให้เกิดขึ้นในชุมชน เพื่อสร้างความเป็นธรรมให้เกิดขึ้นในสังคมได้อย่างยั่งยืน ซึ่งปัจจุบัน สำนักงานจังหวัดอุดรธานี มีเครือข่ายภาคประชาชน รวมจำนวน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คน ได้แก่ เครือข่ายอสคกระทรวงยุติธรรมจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด คน และเครือข่ายยุติธรรมชุมชน จำนวน แปดร้อยสิบสอง คน โดยมีศูนย์ประสานงานเครือข่ายภาคประชาชน กระจายอยู่ตามพื้นที่อำเภอต่างๆ รวม แปด ศูนย์ แต่จำนวนเครือข่ายดังกล่าวยังมีไม่เพียงพอ จึงขอเชิญชวนพี่น้องในจังหวัดอุดรธานีเข้ามามีส่วนร่วมกับการพัฒนาความยุติธรรมทางสังคม กับสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดอุดรธานี โดยการร่วมเป็นเครือข่ายยุติธรรมชุมชน และอสคให้ครบทุกพื้นที่ในโอกาสต่อไป